หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คนดีเขาไม่ตีใคร จำไว้ให้ดี คำสอนของหลวงปู่ดู่หลายคำเป็นเหมือนประโยคสั้นๆ แต่ลึกซึ้งกินใจ หนึ่งในนั้นคือ คนดีเขาไม่ตีใคร คำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่า คนที่ดีจริงไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ การตีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการตีด้วยคำพูด ตีด้วยใจที่โกรธเกลียด ตีด้วยการซ้ำเติมผู้อื่น ด้วยอคติและการตัดสิน หลวงปู่ดูมักสอนศิษย์ว่าให้ใช้ความดีชนะความไม่ดี ถ้ามีคนมาว่าเราอย่าเพิ่งรีบโต้ตอบ แต่ให้หันกลับมาดูใจตัวเองก่อน ว่าเราโกรธหรือไม่ ถ้าโกรธให้รีบตั้งสติ แล้วภาวนาพุทโธ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีศิษย์ถูกนินทาว่าร้ายจนเสียใจมาก จึงมาปรึกษาหลวงปู่ หลวงปู่เพียงยิ้มและบอกว่า เขาว่าเราไม่ดีก็ให้เขาเอาไปเถิด เราทำดีของเราไป วันหนึ่งความจริงก็ปรากฏ นี่แหละคือการไม่ตีใครตอบ ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า คนพาลย่อมโต้ตอบด้วยโทสะ แต่บัณฑิตย่อมอดทน หลวงปู่ดูจึงย้ำกับศิษย์เสมอว่า ความอดทนและความเมตตาคืออาวุธที่ดีที่สุด คำสอนว่าจำไว้ให้ดี ก็เป็นเหมือนการเตือนสติพวกเราให้พกธรรมะข้อนี้ไว้ในใจเสมอ เวลาเจอใครตำหนิ ดูถูก หรือทำให้ไม่สบายใจ ให้เราเลือกเป็นคนดีที่ไม่ตีใครให้ได้ เพราะที่สุดแล้ว ความดีจะคุ้มครองเราเอง กดติดตามเพื่อรอฟังคลิปต่อไปนะครับ